ไป มาเท เดี๋ยวทำเองมาอีก มาไปอีก นิด ขวาหัน สักช่วงหนึ่งนะ ดูยาก ดูมาเลย หน้าตรง ดูทีโพสในท่า
บอกเลย
โพสในท่ายืน ผมว่าอย่าทำอะไรมาก เฮ้ย
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ Smash Gym นะครับ เป็นแหล่งของเหล่ารวมยอดมนุษย์ อายุก็อยู่ยอดมนุษย์ นี่ครับอยู่หมดเลยพี่อาร์ต พี่เบียร์ พี่เสือ โอ้ยแย่หมดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศว่า รุ่นโมเดลแล้วกันนะเขาเตรียมตัว diet กันยังไงรุ่น Men Physique นะ ตอนนี้ก็เหลืออีก4 week ใช่ไหมพี่
ชีวิต
วันนี้คือเด็กแขกรับเชิญหลักๆเลยของเราคือ พี่สองคนนี้
พี่ครับ
ส่วนตาอาร์ตนู่นก็เดี๋ยวเข้าบ้างเป็น boss master
มาใครวะพี่
ก็ผมจะบอกให้นะว่าคือหลักๆแล้วอะช่วงที่
เดี๋ยว
diet อะคือพี่ๆเขาจะหน้าตอบนิดนึงเพราะว่า ไขมันมันต่ำ ก็คือไขมันเนี่ยพูดไปแล้วเวลาลงมันลงทั้งตัวตีนก็ลงมือก็ลงหน้าก็ลง แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเริ่มช่วงที่จะ peak แล้วแหละเขาก็จะซ้อมค่อนข้าง ไม่ได้หนักมากหมายถึงว่าน้ำหนักนะไม่ได้หนักมากแต่แบบว่าความเข้มข้นในการถี่ของการเล่นมันก็จะพักน้อยแล้วก็ เน้นจำนวน rep ใช่ไหมพี่จำนวน
ใช่ใช่ใช่
อาจจะมีแบบ superset บ้างกับเครื่องอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ละคนเทคนิคก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันว่าพี่เขามีกินกันยังไงแล้วก็มีเทคนิคการเล่นอะไรยังไงบ้างเตรียมตัวมากี่ week นะครับเผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่จะเอาไปปรับใช้นะครับ พี่เดียพี่อย่างพี่สองคนเนี้ย วันหนึ่งอะสมมติว่าพี่เล่นหลังใช่ป่ะวันนี้พี่เขาเล่นหลังนะครับ
อืม
พี่ เล่นประมาณเครื่องละ4 เซตไหม
ตอน diet ก่อนแข่งนี่ใช่ไหมเครื่องละ4 เซตเหมือนเดิมแต่ว่า
4เซตหมดเลย
ใช่แต่จะเป็น high rep ละ เพราะว่าไม่มีแรงที่จะ ยกหนักละ
high rep ของพี่นี่กี่ทีขึ้นไป
20
20
20ใช่ ก็น้ำหนักก็ drop ลงมานิดนึงแล้วก็ บางเครื่องบางท่าก็จะเป็น superset เอา ใช่เพราะยกหนักกันไม่ไหวละ
แล้วมีไหมมีกำหนดไหมพี่ของวันนี้หลัง
ครับ
กี่เครื่อง
วันนี้น่าจะถ้าเล่นกันแบบ ไม่สบายปลายๆมันก็ประมาณ
ปลาย อาทิตย์แล้วไม่จะไม่เริ่มจะไม่ค่อยไหวละ
4เครื่องแล้ว
4 ถึง 6 เครื่อง
แล้วอาจจะมีแบบ ส่วนซี่ซับคืออาจจะเป็นหน้าแขน
อ่า
หลังกับหน้าแขนอีกสัก2ท่ารวมเป็น6ท่า
ใช่
อ๋อคือพี่อะสมมติว่าผมบอกก่อนนะคือพี่สองคนนี้ตารางของพี่คือวันอาทิตย์พี่จะไป refeed ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือวันอาทิตย์ของพี่เขาอะเขากิน carb ต่ำใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาจะไป refeed วันอาทิตย์คือวันนี้มันเป็นวันเสาร์แล้วมันเป็นวันที่แบบว่าพลังงานแม่ง
อ่า
low จัดๆแล้ว
น้อยสุดแล้ว
เขาก็เลย
หมดแท้งอ่ะ
ฟังร่างกายตัวเองเลือกที่จะซ้อมแค่4เครื่อง
อ่า
แล้วก็เอาไปเก็บแค่มัดเล็กเอาแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันจันทร์พี่เพิ่งไปกินมาพี่ก็อาจจะเล่นประมาณ7ประมาณ
ใช่
ใช่
เต็มที่
นั้นป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อคือ
6ถึง 7
มันยังมี
ฟังร่างกายตัวเอง
ท่า
พลังงานไง
เป็นหลัก
ใช่
เพิ่งไปเติมมาเพิ่งไปเติมมา
พลังงานยัง refill พลังงานมาเต็มถังเนี้ย
แต่ผมบอกนะว่าพี่ทั้งพี่เดียทั้งพี่ม้าเนี่ย พี่เขาใช้ refeed นะไม่ใช่ cheat
ใช่ใช่
refeed ก็คือการคือพี่เขากิน
Refresh
carb ต่ำถูกไหมพอ refeed ก็คือการไปกิน
อ่า
carb ให้มันสูงขึ้น
ใช่กินแต่ครับ
ใช่ก็เหมือนเพิ่มมาอีกเท่านึง แต่ไม่เกิน over
มีกินขนมไหม นะ
นะ
เอ๊ะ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 เฮ้ย
อ่าก็คือมีสมมติถ้ามีก็มีบ้างนิดหน่อย
เฮ้ย ก็
เล็กน้อยเล็กน้อยให้พอหายอยาก
นิดนิดหน่อยเล็กน้อย ให้แค่หายอยากพอให้รู้เหมือนว่าเอ้ยเราได้กินแล้วนะ
อืม
สักชิ้นหนึ่งจบ
อ่า
ไม่งั้นมันจะ
อืม
พังที่ทำมาพัง
พัง ที่ทำมาคือศูนย์
แต่ของเดียนี่จะเน้นข้าวล้วนเลย
ไม่ work
เพราะมันอยากอยู่อย่างเดียวอ่ะ
อ่า
เหมือน
อ๋อ
เออเพราะเดียน้ำหนักเกินไงก็เลยแบบกินข้าว
กัน
แล้วตอนนี้พี่สองคนนี้เกินกันอยู่เยอะไหม
ตอน
ผมไม่เกินแล้วครับผมน้ำหนักได้ละ
เดียประมาณ6 โล
6 โล
นิดนิดหน่อยหน่อย
อืม
พอดีน้ำหนักตอนนี้กำลังพอดีแต่คือพยายาม
โอ้
maintain เอาไว้ เพราะว่าถ้าเร็วกว่านี้ก็อาจจะรูด
อืม
ถ้ามากกว่านี้ตัวก็จะฉ่ำแล้วก็อาจจะไม่แห้ง
อืม
แม่งอยู่ที่การแบบวางแผนเหมือนกันเนาะ
ก็ต้อง maintain อ่ะ
ใช่พี่ใช่
อืม
วางแผนก็ต้องเอาแม่นยำอ่ะ
อืมเหมือนผมไหม ผมนะ
เออ
วางแผนไว้เลยแม่นยำจัดวันแข่งติดลบอยู่โลครึ่งเย็ดเข้
โล
ตัวเหลือเปี้ยงเออโอเคครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์พี่เขาแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามถามพี่เขาเรื่อยๆ
อ่ะ
อ่ะก็เราได้เห็นพี่เขาโพสต์อะไรกันไปแล้วนะครับ ก็คือตอนเนี้ยเหลือประมาณ3
ครับ
week แล้วนะผมตีสัก 3
3 วิไม่รวมแข่งเนาะ
ก็พวกพี่
ไม่รวมวิแข่ง
diet มากี่ week นะตั้งแต่แรก12ป่ะ
12ประมาณ
12
3 เดือน
4 เดือนอะ
12แล้วช่วงนี้ก็คืออ่ะ
เออ 3-4เดือน
ธันวา
กิน carb ต่ำใช่ไหมแล้วก็โปรตีนกินเนื้ออะไรเป็นหลัก
low carb
ไก่
ประมาณไก่
ไก่
ไก่เนื้อไก่เนื้อไก่
ปรุงได้ไหมปรุงแห้งขนาดนี้ปรุงได้ไหม
นิดหน่อยนิดเดียวใส่เกลืออย่างเดียวเกลือพริกไทยแค่นั้น
อืมก็คือโซเดียมสำคัญอยู่ดี
โซเดียมต้องมีโซเดียมยังต้องมีโซเดียมอยู่
ใช่ ไม่งั้นซ้อมไม่ไหวแน่นอนตะคริวแดก
ไม่งั้นไม่มีแรง
อ่าแล้วอ่ะอันนี้เลยสิ่งที่คนอยากรู้เลย cardio เยอะไหม
โอ้โห
ก็ อย่างเดียน้ำหนักขาดเอ้ยไม่ใช่น้ำหนักเกินเยอะก็เลยต้องขาเยอะหน่อยก็สองรอบ
รอบละ
รอบละชั่วโมง
รอบละชั่วโมงก็เท่ากับพี่เดีย2 ชั่วโมงนะครับ
2 ชั่วโมงครับ
พี่มะ
ตอนช่วงแรกอ่ะสามรอบเหมือนกัน
ครับ
40 นาทีสามรอบพอน้ำหนักเราเริ่มได้คงที่เงี้ย เราก็จะเริ่มลดละต้องดูเพราะถ้า cardio มากเกินไปมันกินเนื้อเราละ
อ่า
ก็เหลือมารอบเดียวตอนนี้ช่วงปลายเหลือรอบเดียวรอบเช้า
อืม
นอกนั้นก็เอาแรงไว้ซ้อมดีกว่า
อืม
อืม
แล้วสำหรับพวกพี่เนี่ย
เพราะถ้า
พี่ cardio ยังไงเดินหรือว่าปั่นจักรยานหรืออะไร
เดินผมจะชอบเดินเอาเดิน
เดินเอา
อืม
ดีกว่า เดินมันก็
อืม
มันชินอะชินกับการเดินอยากมันสะดวก
สะดวกด้วยเพราะที่บ้านเป็นลู่วิ่ง
ใช่เป็นลู่วิ่งไม่มีเครื่องปั่นจักรยานพอดี
เพราะฉะนั้นการอาจจะ diet เนี้ยจะเป็นนักกีฬาหรือก็ตามลด fat นะว่าลด fat แล้วกัน
อืม
cardio อย่างไรคือสำคัญถูกไหม
ครับ
ใช่
นอกจากเรื่องโภชนาการแล้ว
ถูกสำคัญสำคัญรองลงมาจากโภชนาการเลยแหละ
สำคัญ
อืม
อืม
สำหรับเดียคิดว่าการ cardio มันสำคัญเพราะว่าเรากินข้าวไหนอ่ะเราออกมากกว่า
อ่า
อืม
พยายามบังคับใจตนเองพยายามฝืนเข้าไปพยายามเอา
ครับ
ออกหน่อยทนนิดนึง
อืม
พอมันถึงปลายทางปุ๊บมัน happy อ่ะ
อืม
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 ครับ
เราก็ต้องสู้หน่อย
ครับแล้วก็เนี่ยถามเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูสภาพพี่ก็ตอนเนี้ย
ทน
ครับ
ถามว่าเหนื่อยกันอยู่แล้ว
เหนื่อย
นะแต่มันก็อีก3 week ใช่ไหมพี่แล้วก็แล้วทำไมแบบว่ากีฬาเนี้ยมันเหนื่อยอย่างเงี้ยเหนื่อยนะอดหลับอดนอนเดินมั่วซั่วตีนแตกอะไรเงี้ยทำไมพี่ที่แบบเลือกที่จะแบบว่าทำมันไหนพี่บอกผมขอถามความคิดเห็นแบบว่าในฐานะของพิธีกรแล้วกัน
<laughs> ใช่
อ่า
อืม
ว่าทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทำมัน
มันสนุกอะเนาะมันเหมือนแบบมันได้ชนะใจตัวเองอะ
อืม ใช่
เออมันเหมือนมันมีเป้าหมาย
สำคัญที่สุดแล้ว
แล้วมันพอมันมีเป้าหมายแล้วมันกีฬานี้มันเหมือนเป็น period เวลาด้วยอะ
เป็น challenge อ่ะ
ว่าเราแบบว่าเอ้ยช่วงนี้เราต้องทำอะไรช่วงนี้เราต้องทำอะไรช่วงนี้เราต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นเหมือนการฝึกวินัยไปในตัว
เออ
ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองในระดับหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่
ครับ
อืม
แบบตื่นเป็นเวลานอนเป็นเวลากินข้าวต้องเป็นเวลา
อืม
cardio ต้องเป็นเวลาคือแบบ มันก็มีอยากจะหลุดอ่ะมันมีอยู่แล้วทุกคนอ่ะ
แต่ก็ต้องชนะใจตัวเอง
แต่คือเราต้องชนะใจตัวเองให้ได้มันคือ
อืม
อืม
challenge ที่แบบ ชนะใจตัวเองเนี่ยสุดยอดแล้ว
เออ
มันเจ๋งตรงเนี้ยแหละ
คือพี่เขาพูดเขาคิดเหมือนผมเลยนะคือจริงๆผมมองว่าการที่ผมได้มาเล่นกีฬาเนี่ยแน่นอนแหละเรื่องหุ่นเรื่องอะไรมันเป็นสิ่งที่ผมใช้คำว่าผลพลอยได้แล้วกัน
ได้มา ผลพลอยได้ใช่
แต่สิ่งที่ผมได้มันอ่ะผมมองว่ามันเป็นวินัยที่แบบพี่เชื่อแบบผมไปทำเรื่องอื่นอ่ะ
ใช่
อืม
มันกลายเป็นแบบง่ายไปเลยเพราะ
ใช่
เออเอ้ยเออคำนี้
ว่าผมบอก
ใช่
จริงนะ
ใช่
เลยนะว่าไอการที่พวกผมมาอดอะไรเงี้ยคือคนอาจจะมองว่าเขาอาจจะไม่ get ว่าทำไมพวกมึงมาทำมันอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมบอกเลยนะว่าไอสิ่งที่ผมมีวินัยในเรื่องเนี้ยคือมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ มันเป็นเรื่องกินนะซึ่งเราพอผ่านตรงนี้มาได้การทำเรื่องอื่นมันขนมมากเลยนะคือแบบ
มันใช้ได้รอบตัวมันใช้กับงานอื่นก็ได้วินัยเนี่ย
อืม อืม
พอเราผ่านตรงจุดนี้มาได้ปุ๊บทำอะไรแม่งง่ายหมด
ครับ
เรารู้เราจะวางแผนล่วงหน้าเราจะโดยอัตโนมัติ
ครับ
ประมาณนั้นดีกว่า
อืมก็วันนี้แบบว่า
มันจะออกมาโดยอัตโนมัติ
ยังไงก็ผมขอเป็นกำลังใจให้พี่สองคนนะครับก็ขอให้
ขอบคุณมากครับ
ครับ
แบบว่า
ขอบคุณมากครับ
ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งไว้แล้วก็ขอบพระคุณแทนคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ทั้งพี่เดียทั้งพี่ม้าเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์กับคุณผู้ชมแต่ผมก็ยัง
ครับ
confirm ยืนยัน ตีนยันนอนยันเลยนะครับกับคุณผู้ชมว่าการที่เราจะมีหุ่นดีอย่างเงี้ยเราต้องให้เวลากับมัน
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะมีโค้ชที่ดี อะไรก็ตามสุดท้ายแล้วอ่ะคุณจะรวยคุณจะมีเงินซื้ออาหารที่ดีกว่าคนอื่นสุดท้ายแล้วมันคือวินัย
ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องทำมาด้วยตัวคุณเอง
ถูกต้อง
เพราะว่าพี่เล่นกันมากี่ปีแล้วนะ
ฮะ
กี่ปีแล้วนะเล่นมากี่ปีแล้ว
4 ปีแล้วนะที่แข่งเนี่ยแข่งรอบนี้ก็รอบที่สี่แล้ว
อ่า พี่ครับ
ก็ถ้าเล่นก็โอ้ยหลายปีอยู่5-6 ปีแต่ว่าเพิ่งมาแข่งกลับมา
ครับ
อ่า
ก็
แข่ง
ถ้าแข่งเนี่ยแข่ง4 ปีแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเล่นมาหลายปีเหมือนกัน
เออ เออ
ก็ยังไงก็ไปเชียร์พี่ๆสองคนได้วันที่แข่งขันพี่แข่งวันที่อะไหร
ครับ วันที่9 ครับ
วันที่ 9 เมษาครับ
วันที่ 9 แฟชั่น
แฟชั่น
แฟชั่นไอแลนด์ครับ
ส่วนผมนี่ก็ไปเดินถ่ายกินขนมนะครับเดี๋ยวรอฉลองกับพี่เขาทีเดียวเลยโอเคนะครับขอบพระคุณพี่เดียพี่มามากครับ
ขอบคุณครับพี่ใหม่ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
บ๊ายบายครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ